หนูดีมันด้วยจ้า
มาน้องๆเรามากินขนมกัน
ปะพี่ดีกินกันเลย โอ้น่ากินจังเลยพี่ดี โอ้หนูก็อยากกินอ่ะพี่ดี กินเลยกินเลย
อุ้ยพี่นึกออกแล้ว พี่มีหนังสือการ์ตูนมาใหม่ เดี๋ยวเราวางขนมไว้นี่ก่อนเดี๋ยวแล้วไปเอาหนังสือการ์ตูนแล้วก็ค่อยมากินขนมปะ
บ้าน
มาเรามาอ่านหนังสือแล้วก็มากินขนมกัน เอาเล่มไหนก่อน
เฮ้ยพี่ดีว่าแต่ขนมเราหายไปไหนอ่ะ
นั่นสิ อยู่กับน้องไนล์ไหม
ไม่นะ
อยู่กับพี่ก็ไม่มีนะอยู่กับหนูก็ไม่ดี
หรือว่า หรือว่าเราลืมที่ไว้แล้วเปล่าพี่ดี
ไปหากันไหม
เดี๋ยวนะ พวกหนูหนูหยุดก่อน
ใช่
เมื่อกี้เนี่ย พวกหนูวางขนมไว้ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย ขนมมันหายไป
หรือว่ามีผีตามเรา
แต่ว่าป๊าป๊าคิดว่าพวกเราอ่ะอาจจะลืมที่ไว้หรือเปล่า
หนูก็คิดเหมือนกันนะ
โอ้แปลกๆ หรือว่าเราไม่ได้เอาขนมมาตั้งแต่แรก เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ไม่
เป็นไปไม่ได้
ได้อะ
ไปไม่ได้
พวกหนูอาจจะลืมแน่ๆเลยเอาอย่างนี้เด็กๆ
ไม่ได้
ไม่เป็นไร วันนี้เรามาอ่านหนังสือการ์ตูนกันดีกว่า ขนมไม่เป็นไรนะ เอาไว้วันหน้าค่อยกิน
เอ๊ะ
ได้เสียงอะไรมา
ได้ยินเสียงอะไร จับ
ใช่ไหม
เจ็บจับเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเงียบ
เฮ้ยมันมาจากข้างหลัง
เงียบเงียบเดี๋ยว
หรือว่ามีคนกินขนมเราข้างหลัง
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ จอบแจบจอบแจบ เดี๋ยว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  ทุกคนรู้สึกแปลกๆไหม ว่าทำไม บ้านเรามันเป็นแปลกๆไปไหม
เสียงเริ่มมา
แปลกๆไปไหม เพราะว่า โซฟาน่ะ ปกติมันไม่ได้ขยับออกมาไกลขนาดนี้นะ
แล้วก็ไม่มีผ้าสีเขียวซะด้วย
ผ้าสีเขียวตรงไหน
นี่ด้านหลัง
ไหนพาไปดูหน่อย พาป๊าป๊าไปดูหน่อย เฮ้ย ทุกคน แย่แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีผ้าสีเขียวอยู่ตรงนี้อ่ะ เราไม่เคยมี หรือว่าตรงนี้จะเป็น
ห้องลับ
หรือว่าจะเป็นห้องลับที่อยู่ในบ้านเรา เฮ้ย
ครับเด็ก
ใครกันนะ ที่แอบมาสร้างห้องลับอยู่ในบ้านเรา
งั้นเราแอบไปเปิดดีไหม
ไปดูไหม เราไปดูกันดีกว่า ใครกันนะมาแอบซ่อนสร้างห้องลับในบ้านเรา ไหนขอดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเห็นหลังแล้ว เห็นหลังแล้ว
เราไปดู
เห็นหลังแล้ว เดี๋ยวเราแอบไปดูข้างหน้ากันดีกว่าทุกคน เราแอบไปข้างหน้ากันดีกว่า เรารู้แล้วนะตอนนี้ว่ามีคนแอบมาสร้างห้องลับอยู่ในบ้านเรา แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร เฮ้ย เฮ้ย หันหลังให้เราอีกแล้ว
เฮ้ยเขาเอาขนมเราไป
เฮ้ย นี่ไงขนมเราที่มันหายไป เฮ้ย เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้วนั่นมัน
ของ
คุณค่ะ
คุณค่ะ
โอ้ยขุนเขาออกมานี่เลยออกมานี่เลยไหนซิออกมานี่เลย ขุนเขาทำไมขุนเขามาแอบสร้างห้องลับอยู่นี่คนเดียวเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไรครับ
หนูอยากจะ เอาไว้แอบกินขนมของพี่เบี้ย
วายเอาไว้แอบกินขนมของพี่ๆโอ้โหถ้างั้นขุนเขาอ่ะพาป๊าป๊าสำรวจห้องลับขุนเขาหน่อยได้ไหมว่ามันมีอะไรอยู่ในห้องลับบ้าง
ไม่มี
ไม่มี
น้องเปล่า ถ้างั้นเราไปแตะ ตกแต่งห้องลับของเขากัน
ดีไหมถ้างั้นนะเราไปสร้างห้องลับกันดีกว่าเด็กๆไปเลยอันดับแรกนะครับทุกคนเราอ่ะจะต้อง เอาผ้าออกก่อนดีไหมดีไหม เราจะได้ตกแต่งได้ไงพี่นาย ดีไหมครับ
ถ้าเอาออกก่อนเดี๋ยวค่อยติดใหม่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าข้างในนี้เราจะทำอะไรมันได้บ้างไหนดูซิ
Okay.
ตรงนี้เรามีเบาะนะโอ้โหมันกว้างขนาดที่เราจะใส่เบาะเข้าไปได้พอดีเลยอ่าเราเอาหลังคาออกก่อน ปึ๊บไหนครับลองนอนดูซินอนได้กี่คน นอนได้หนึ่ง สองนอนได้สองคนแต่มันยาวมากโอ้โหสามคนก็ยังได้แต่ยังมีที่เหลืออีก เดี๋ยว
แต่ว่าเราสามารถนั่งได้เยอะ
พี่ดียา พี่ดี เดี๋ยวขี้แตกอย่าทำน้อง เฮ้ย มันนอนได้อ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์มาเพิ่มดีไหมเด็กๆมาตอนนี้เด็กๆกำลังเอาเบาะเข้าไปนะครับเพื่อที่เราจะไปลองเบาะตรงนี้ใช่ไหม
เราขอไปเตรียมของที่จะจัดก่อน
ไหนเรามาดู อ่ะเราไปดูซิว่าเด็กๆเขาจะจัดอะไรได้บ้าง ตอนนี้พี่ดีกำลังทำอะไรครับ
ทำเบาะอยู่
อ๋อพี่ดีกำลังจัดที่นอนนะทุกคนโดยการเอาเบาะโซฟามาเรียงแบบนี้
ควรสลับที่กัน
มันควรสลับที่กันอ่ะไหนลองจัดดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหเด็กๆขนของมาเต็มเลย นี่คือ
ลาบูบูเหรอ
มีต้องมีลาบูบูด้วยเหรออ่ะไปใครจะเอาอะไรเข้ามาอีก
ป๊าป๊าหนูว่าของน้อยไปนะ
ของมันน้อยไป ไหนดูสิครับทุกคนโอ้โห ตอนนี้ของมันน้อยไปจริงๆอ่ะถ้างั้นนะเดี๋ยวป๊าป๊าจะเพิ่มของให้เอานี่ไปเลย ตุ๊กตาหมียักษ์แล้วก็เอาหมอนไปอีกหนึ่งใบ
มาแล้วพี่ดี
เอาหมอนไปอีกหนึ่งใบ เอาผ้าห่มไหมผ้าห่มไหม
เอา
เอาผ้าห่มไปอีกหนึ่งอัน นี่คือตัวอะไร ยักษ์เขียวหรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้ที่นอนของเด็กๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับไหนครับโอ้โหน่าอยู่จังเลยพี่ดีไปเอาตุ๊กตามาเพิ่มอีกแล้ว
ว้าว
มันจะมีที่นอนไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นมัน เจ้าหมาสีชมพูนี่ก็มาเหรอเจ้าหมาตัวนี้ก็มามันจะมีที่นอนไหมเนี่ยแต่ว่านะพี่ดีห้องลับมันจะต้องมีอะไร เราจะอาศัยอยู่ในนี้ได้โดยที่ไม่ออกไปเลย
ต้องมีอาหาร
เราต้องมีห้องน้ำก่อนป่ะเราต้องไปสร้างห้องน้ำก่อนไหม
นี่ไงแล้วก็
ไหน
กูจะรัดในนี้เลย
ไหน จะไหวเหรอ เราต้องเดี๋ยวเราต้องหาทาง
เราเราต้องเปิดตรงนี้ออกแล้วก็ทำเป็นห้องน้ำ
หาทางไปห้องน้ำโดยที่ไม่ให้หม่ามีรู้ดีไหม มาขุนเขา นี่เรามาสร้างห้องส้วมกันดีกว่า
จะเอาตัวนี้
ดีไหมอ่าอย่าง <laughs> มันเล็กไปได้ป่ะเฮ้ยได้ได้
ผีเลย
นี่ไงรอพิงเข้าตรงนี้เลย
ผีเลย
นี่ นี่คือห้องส้วมของเราไหนดูสิพี่ดี เฮ้ย
นี่เหรอ
มันได้มันได้โอเค แล้วมันยังจะต้องมีอะไรอีกเด็กๆใช่แล้วเพราะว่าพวกหนูอยู่ในนี้ต้องทำการบ้าน
โต๊ะโต๊ะ เราต้องมีโต๊ะด้วย
ต้องทำการบ้านส่งคุณครูด้วยงั้นเราอะไปเอาโต๊ะเข้ามาในนี้ดีกว่าไป
Okay.
จัดมุมห้องเรียนกันอ่ะเด็กๆเรามาช่วยกันยกโต๊ะเข้าไปเร็วพี่นายโอ้พี่ดียกคนเดียวเลย
คุณทำการบ้านของพวกเราเสร็จแล้วครับ
นี่ไงมุมทำการบ้านของพวกเราถ้าอย่างนั้นเราไปเอาการบ้านมาทำกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มีโต๊ะทำการบ้านแล้ว
ทำการบ้านเสร็จแล้ว
อะไรนะยังไม่ได้ทำเลยอ้าวทุกคนเด็กๆครับ
น่ะ
อย่าลืมเล่นจนไม่ทำการบ้านนะอ่ะเดี๋ยวพี่ดีกับพี่นายจะทำการบ้านให้ดู
เย้กลับมาเสร็จแล้ว
การบ้านเสร็จแล้ ว
เด็กๆหิวกันหรือยัง
กลับบ้านกลับบ้านไปแบแบ
หิวอ่ะ
หิวแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะไปเอาขนมมากินในบ้านลับเราดีไหม
โอเค
เสร็จแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยนี่มันใกล้เวลาที่หม่ามีจะมาแล้วเราใกล้จะต้องปิดผ้าแล้ว
นี่ไงขนม
อ่าเด็กๆเราไปปิดผ้าก่อนก่อนที่หม่ามีจะเข้ามาเห็นพวกเรา
แล้วเราก็ต้องปิดตรงนี้ด้วยเราต้องเอาที่นั่งออกเราจัดตรงนี้ไว้แล้ว
ตรงนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุมผ้าตรงนั้นก่อนเร็ว เอาเร็วๆทุกคนเดี๋ยวหม่ามีจะมาแล้วถ้าพวกหนูไม่รีบเอาผ้าเขียวปิดตรงนี้นะเดี๋ยวหม่ามีเห็นนะห้องลับของเราก็จะไม่กลายเป็นห้องลับอีกต่อไป เร็วๆพี่นายเร็วๆรีบหนีบรีบหนีบรีบหนีบ พี่ดีนานนะนานจังเลย
แอบเล่นเกมด้านนี้
โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้นะ มามีต้องไม่เห็นแน่ๆเลยทีนี้มามีก็จะเดินมาอย่างนี้
ป๊าป๊ามาเดี๋ยวหนูจะพารีวิว
ป่ะทุกคนเดี๋ยวพี่หนูดีจะพาเราเข้าไปรีวิวนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ตรงนี้ก่อนที่ทุกคนก่อนก่อนที่หมามีจะมา อันนี้คือที่ปูเสื่อหรือที่เล่นโยคะของพวกเรานะคะ
หรือว่า
ใช่แล้วต่อมานะคะแล้วก็จะมีผ้าเขียวปกตรงนี้ แล้วก็มีอาหารสุดอร่อย มา
ไทยแด
ต่อมาเราจะพาทุกคนมาดูห้องส้วมนะคะ
นด์
ห้องส้วมอ่ะไหนเราดูห้องส้วมของเรา
ห้องส้วมเรามี Skibidi Toilet
เฮ้ยมีห้องส้วมอ่าเราสามารถอยู่ในนี้ได้จริงๆด้วยเพราะว่าเรามีห้องส้วม
แล้วต่อมานะคะต้องพาเข้ามาข้างใน
อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับน้องๆ
ข้างในก็จะมีอันนี้ นี่ อะไรไม่รู้ แล้วก็ มีหน้ากาก
อ่ะโอ้โหข้างในนอนได้เหรอ
มี iPad
ไหนขอเข้าไปดูหน่อยครับว่านอนนอนได้กี่คน ไหนตรงนี้มีใครอยู่บ้างเอ่ยมีพี่หนูดีหมิงหมิง ขุนเขาก็อยู่ในนี้ด้วย
แล้วเราก็จะมีห้องลับซ้อนห้องลับอยู่ตรงนั้น
โอ้โหมีห้องลับซ้อนห้องลับไป
เวลาแม่
เดี๋ยวเราเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องลับซ้อนห้องลับ
ไม่ นี่คือคอมพิวเตอร์
โอ้โหมีห้องคอมพิวเตอร์เอาไว้นั่ง cast เกมทำงานด้วยนะครับทุกคนนี่ตอบแชทตอบแชทอ่าไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเป็นห้องลับของห้องลับนะครับทุกคน
มันคือตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเหมือนว่ามันปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนี่ เหมือนปิดเรียบร้อย มันเหมือนเป็นแค่ตุ๊กตาใช่ไหม แต่เราสามารถเข้าไปข้างในได้
เข้าไปในตุ๊กตา
ใช่
ไหนอ๋อเข้าไปในห้องนี้
นี่
โอ้โหเอาไหนตรงนั้นมีอะไรบ้าง
มีแค่แค่แบะ
อ๋อเป็นห้องลับห้องตุ๊กตานี่เอง
มาเด็กๆฮอทดอกมาแล้วอร่อยอร่อยเลย หอมหอม
เฮ้ยมามีมาแล้วเงียบเร็ว
คุณเขาเงียบไว้
เขาเงียบไว้
เอ๊ะ เด็กๆหายไปไหนกันเนี่ย ดูท่าทางแปลกๆเนี่ย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกมามี
เฮ้ย
ผ้าม่านลายใหม่
มาลายใหม่อะไรดูท่าทางแปลกๆนะป๊าป๊า
เฮ้ยจะมีอะไรแปลกนี้
ขยับได้ด้วย
ไหน
ไง
ลมมันพัดผ้าม่านนะสิ
ลมที่ไหนเนี่ยไม่ได้เปิดพัดลม
นี่ลมมันมีลม
ต้องพิสูจน์แล้วป๊าป๊า
เฮ้ยมีมันจะเข้าไปมี
ใครเอาห้องน้ำมาไว้ข้างใน
ของมันละ <laughs> มีห้องน้ำด้วยโอ้โห
นั่นน่ะสิ
นี่มีเข้าไปทำไมเนี่ยมันรกมันฝุ่น
จะเปิดแล้วนะ
เฮ้ยมียาเลย
สอง เอ้
เฮ้ย
ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
อยู่กินแบบฟินๆ
อันนี้ก็คืออันนี้คืออะไรพี่นายครับ
ร้อนมาก ห้องลับ
อันนี้คือห้องลับของเด็กๆไงมามี
โอ้โหอยู่กันสบายใจเลยมีหมอนด้วยเนี่ย
น่ะเป็นไง
มี iPad ด้วยโอ้โห มีมีของครบเลยอ่ะ ได้เวลากินขนมกินฮอทดอกแสนอร่อยแล้วพี่ดี
เย
นี่มัน่ฮอทดอกชีสร้อนมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีต้องจับให้เพราะมันร้อนมาก
โอ้โหโอ้โหชีสเยิ้มๆเลยของชอบของเด็กๆแต่ระวังนะครับน้องๆมันจะร้อนนิดนึง
อันนี้หนูจะกิน
อ่ะเป่าต้องเป่าด้วยอู้สั่นมือสั่นมือ
อันนี้หนูจะกิน อันนี้หนูจะกิน ขนมของตัวเอง
อ่ะอ่ะอ่ะไหนดูซิวิดีกินได้ไหมยืดยืด
อืม
อืมเป่าก่อนนะเป่าก่อนนะเป่าก่อนนะเฮ้ย
อืมมันร้อนมากเลย
อ่ะโอเคโอ้โหวันนี้เด็กๆสร้างห้องลับกันสนุกสนานมากเลยนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนให้เด็กๆไปกินฮอทดอกอร่อยๆกันก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
หนูดีเกมวี่
ช่อง
วันช็อตก็ช่องหนูดีเกมเมอร์แล้วก็ช่อง
แล้วก็ช่องขุนเขามาแล้วครับด้วยนะทุกคนคลิปนี้เราไปกันก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายติดตามนะครับ